นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หะทราจะมหันตา จะเยพาลาเยจะ ปันดิตา สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุ ปรายนาติอีอีอี บัดนี้ อาตมภาพ อยากได้รับประทาน วิสัชนา ในมรณานุสติกถา ก็ว่าด้วยเรื่องความตาย ก็เพื่อเป็นเครื่อง ประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ก็เพิ่มพูนบุญญาราศีแก่สาธุชนทั้งหลาย และอุทิศบุญกุศล ให้แก่ผู้วายชน ก็คือคุณพ่อ สมชายสบายแล้ว ที่มาประชุมพร้อมกันณ ที่แห่งนี้ เนื่องในว่าพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ก็ตามสมควรแก่เวลา สืบต่อไป ขอ ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวราภรณ์ และขอโอกาสแก่พระเถรานุเถระทั้งหลาย ก่อนอื่นนะอาตมาภาพ ก็ขอแสดงความเสียใจ ต่อคณะเจ้าภาพ ซึ่งก็ได้สูญเสียผู้ที่จากไป ก็คือ คุณโยมสมชายสบายแล้ว แต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ต้องเข้าใจว่า ชีวิตของคนเรานั้น มีเกิดมาก็ต้องมีตาย นั่นคือเป็นสัจธรรมความจริงของทุกชีวิต ที่กรรมมันลิขิตอุบัติมาในโลกนี้ ทุกชีวิตที่เกิดมา เกิดมาเท่าไหร่ตายเท่านั้นนะสาธุชนทั้งหลาย ต้องประสบโศกกับความตายด้วยกันทั้งนั้น อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้โยมก็วันหน้าช้าหรือเร็ว ทุกชีวิตนะต้องผ่านพบความตายอย่างแน่นอน แต่ใครจะประสบก่อนหลังเท่านั้นเองโยม คือถ้าใครตายก่อนก็ได้เป็น ผีรุ่นพี่โยม แต่ถ้าเคยตายหลังนะครับก็เป็นผีรุ่นน้องอ่ะ นี่เป็นธรรมดานะครับทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดา พระราชา พระภิกษุสามเณร ก็อยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินี้ทุกๆชีวิต พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนมิให้สาธุชนทั้งหลาย ก็ตั้งอยู่ในความประมาท ดังที่อาตมาภาพได้ยกพุทธภาษิต ในเบื้องต้นไว้ว่า ทหราจะมหันตา จะเยพาลาเยจะบัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา ซึ่งก็แปลใจความเป็นภาษากวีง่ายๆโยม ทั้งคนแก่ทั้งคนหนุ่มหรือว่าคนแก่ สุดท้ายแน่ๆก็ต้องตายเป็นผี จะโง่หรือฉลาดปราดเมธี ยาจกเศรษฐีก็เข้าโลงผีกันทั้งนั้นเนี่ยสาธุชนทั้งหลาย ทีนี้ก็มีคำถามว่า ทีนี้ก็มีคำถามเกี่ยวกับชีวิตของคนเรา และก็ให้คำตอบไปในตัวว่าความตายเป็นสหายสนิท ชีวิตควรเตรียมพร้อมที่จะอำลา ท่านทั้งหลายจงพร่ำพรรณนา เป็นมนตรากันลืมตน ในอภินปัจเจเวกขณสูตรนะพระพุทธองค์ทรงตรัสเตือนให้บุคคลทั้งหลาย พิจารณาเพื่อก็มิให้ประมาทอยู่เนืองๆ5ประการด้วยกันนะครับ ประการแรก ก็คือ1เราหนีความแก่ไม่ได้2เราก็หนีความเจ็บไข้ไปไม่พ้น3ทุกคนต้องตาย4ทุกคนก็ต้องไกลจากของที่รัก5ทุกคนก็ต้องเป็นไปตามวัฏฏะของกรรม ผู้ใดนะ สิ้นกรรมที่จะไปห้ามงานกิเลสนะ ผู้นั้นก็พ้นจากวัฏฏะสงสารได้ เมื่อทุกชีวิตนะท่านสาธุชนทั้งหลายที่จะต้องผ่านพบประสบต่อความตาย เช่นนี้ พระพุทธองค์ก็ที่ตรัสไว้ว่าก็ไม่ควรประมาทมัวเมาในชีวิตนะ ฉะนั้นเราก็ต้องรีบหาทางแก้ไข พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดี จะได้ไม่เสียทีเสียท่าเมื่อเวลาความตายมันเข้ามา คือต้องเตรียมเสบียงคุณธรรมความดี บุญกุศลไปในภพหน้าให้พร้อม ขอเข้าสำนวนกับโบราณที่ว่า เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินทางท่านสาธุชน การเตรียมตัวก่อนตายนี่ก็คือว่า เราจะต้องเข้าใจด้วยปัญญาว่าสัจธรรมชีวิตของคนเรานั้นก็ต้อง ตายด้วยกันทุกคนฉะนั้น การเตรียมตัวก่อนตายคือเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตคือเข้าใจว่าเราจะต้องตาย การเตรียมกายก่อนแต่ง ก็คือเช่นท่านสาธุชนที่มางาน สวดอภิธรรมศพนี้ โยมก็ต้องแต่งกายมาเรียบร้อย ถึงจะมางานได้ เตรียมน้ำก่อนแล้งก็เช่นเกษตรกร นะครับเกษตรกรรมต่างๆก่อนที่จะถึงหน้าแล้งคือเดือนเมษาเราก็ต้องเตรียมน้ำไว้ เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง การเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางนี่คือการเตรียมเงิน เตรียมธนบัตรเช่นโยมมาในงานสวดอภิธรรมศพนี้โยมก็ต้องเตรียมแบงก์มา ธนบัตรมา ก็เพื่ออะไรโยมหนึ่งก็เพื่อที่จะมาร่วมให้ทาน ก็เพื่อบำเพ็ญกุศลแก่ผู้ตายนั่นเอง ประการที่สองก็ต้องเตรียมแบงก์มาเพื่อที่จะถวายพระด้วยโยม โดยเฉพาะพระสวดอภิธรรมศพ นะครับ และที่สำคัญคือพระที่กำลังเทศอยู่เนี่ยครับ จะต้องถวายเป็นพิเศษนะครับนี่ก็เป็นธรรมดาฉะนั้นการเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางนี่ก็ โยมก็ได้ทำมาเรียบร้อยแล้ว อะไรก็ตามนะท่านสาธุชนทั้งหลายที่เราไม่ได้เตรียมตัวหรือก็เรียกว่าไม่ได้ planning หรือวางแผนไว้ ก็ชีวิตมันก็ย่อมขลุกขลักนะครับสับสนเป็นธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬานี่ไม่ได้เตรียมตัวแข่งขัน นะครับคนอยากมีแหวนมั่นนะครับไปเอาเจ้าสาวแต่ไม่มีเงินซื้อแหวน ทหารไม่ได้เตรียมตัวรบ เช่นไปสนามรบแต่ลืมปืนนะครับนี่คือไม่ได้เตรียมตัว นักเรียนก็ไม่เตรียมตัวสอบ พอถึงวันสอบก็เข้าห้องสอบทันทีโดยไม่ได้เตรียมตัวคือไม่ได้อ่านอะไรมานะครับ ฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรไม่ได้วางแผนเนี่ย ประการที่สำคัญก็คือแพ้แน่นอนไม่มีชนะนะครับ ทีนี้ก็ขยายความไปนิดหน่อยว่า ชาวประมงนะครับไม่ได้เตรียมเครื่องมือหาปลา ชาวนาไม่ได้เตรียมก้าปักดำไว้ ชาวสวนไม่ได้เตรียมพันธุ์พืชปลูกไว้ ผัวเมียอยากมีลูก แต่ไม่ได้จัดการตัวเองให้เป็นพ่อแม่ที่ดี และเราจะมีลูกมีคุณภาพได้อย่างไร สรุปง่ายๆเลยคือผลเสียทั้งนั้นเนี่ย ไม่ได้มีผลดีเกิดขึ้นมาเลย ทีนี้เราก็ย้อนมาสู่วิถีชีวิตที่ท่านสาธุชนมาในงานสวดพระอภิธรรมศพนี้ ก็คือ ท่านมางานศพ ท่านต้องพิจารณาได้ว่าท่านมางานศพนี้เพื่ออะไร นะครับ ท่านจงเข้าใจว่าเรามางานศพเนี่ย บางท่านนี่ก็ มาเพื่อที่จะ กินข้าวต้มนะครับแกงเนื้อวัวแกงอะไรที่อร่อยๆมาเพื่อกินอย่างเดียว นะครับ ประการที่สอง ก็คือ เช่น มาพิจารณาดูหน้าโลงครับว่ามีเลขอะไรบ้าง และเอาไปซื้อหวยกัน นี่คือการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเลย แต่ประการสำคัญที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ก็คือเราจะต้องไม่ประมาท มาในงานศพก็ต้องพิจารณาโดยมีสรีระร่างกายอยู่ในโลงศพนั้นต้องพิจารณาว่า เราเนี่ยก็ต้องเอาเป็นครู เรามางานศพเราเป็นนักเรียนเป็นศิษย์ที่จะศึกษาว่าชีวิตของคนเรานั้นจะต้องตายแน่นอนนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำบุญกุศลในขณะที่มีชีวิตอยู่ นะครับอันบุญกุศลที่เราสั่งสมย่อมติดตามตนไปในทุกที่ทุกสถาน เป็นทรัพย์เสบียงในการเดินทางมันไม่อ้างว้างเหมือนมีมิตรติดตามตน เพราะฉะนั้นบุญกุศลจึงเป็นสมบัติแท้ถึงตัวแก่ตายดับไป ถึงตัวแก่ตาย นะรับไปก็ความดีไม่ได้รับหายไปนะ จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย ด้วยเหตุนี้จึงสมควรที่เราท่านทั้งหลายจำต้องมุ่งมั่นสร้างกุศล คุณงามความดีไว้ให้พร้อม เพราะว่าความดีทำไว้ถึงคราวตายจาก ก็มีคนอยากช่วยแบกช่วยหาม หากทำชั่วตัวก็เลวทราม ถึงมั่งมีหน้าก็ต้องคว่ำเหมือนหอยโข่งหอยแครง ดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดนะท่าน การบุญสุนทานจงหมั่นแสวง ถึงใครค้นว่าก็อย่าระแวง ทั้งที่มืดและที่แจ้ง ทำความดีเข้าไปโยม ในคุณสมชายสบายแล้วเนี่ยก็ได้ ล่วงลับ ลาพวกเราไปไม่มีวันกลับ ไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับนี่เป็นสิ่งแน่นอน สิ่งที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่พวกเราก็คือ ชีวิตกับความตายที่เราต้องประสบ โดยรีบสมคบ ความไม่ประมาท ถือโอกาสนะเอาเกร็ด ในการที่เรามาในชีวิตคือเกร็ดธรรมะ จากประเพณีที่ได้จัด ทำบุญกุศลกันเพราะว่าการจัดประเพณีแต่ละครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องลงทุนด้วยเงิน ลงทุนด้วยกำลังกายกำลังใจมาช่วยกันแต่ถ้าเรามาช่วยกันและลงทุนมากมายบางงานนี่เป็นล้านๆนะโยม แต่ก็ไม่ได้มีคติธรรมหรือนำเกร็ดไปใช้ในชีวิตต่อไปได้เลย คนเป็นต้องเรียนรู้ จากคนตายนี่แหละนี่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็เราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในชีวิต เกร็ดคติธรรมจากประเพณีการทำบุญศพนั้น มีอยู่หลายอย่างเยอะแยะมาก เช่นเตือนใจไม่ให้ประมาทในชีวิตนี่เป็นประการสำคัญซึ่งเป็นไปตามคำตรัสสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นทางไม่ตาย อาตมาได้แสดงแจกแจงท่านทั้งหลายนี่มาหลายประเด็นแล้ว ส่วนเกร็ดของประเพณี ที่จะแสดงต่อไปนี้เป็นประเด็นสำคัญ ซึ่งอาตมาภาพก็จะได้กล่าวให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ไปลองพิจารณาว่า เรานี่ได้ประโยชน์อะไร แก่ชีวิตจิตใจจากการจัดงานศพ บ้าง บางท่านนะครับ บอกว่าได้มาหม่ำข้าวต้มนะครับได้ชื่นชมของชำร่วย ได้ร่ำรวย ด้วยการไปพิจารณาตัวเลขที่ข้างโลงนะครับ แล้วก็ ประการสำคัญที่กล่าวไปแล้วก็กล่าวย้ำๆก็คือเราไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตต้องพิจารณาอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำว่าคนเราจะต้องตาย ก็เหมือนที่กล่าวเบื้องต้นว่าเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นนะครับ วันนี้จึงใคร่ขอควรพิจารณาในผลของอานิสงส์ของการมาทำบุญ ฌาปนกิจศพให้ท่านทั้งหลายช่วยกันพิจารณานะครับอันดับแรก ท่านว่า มาทำบุญเพื่อให้พบสัจธรรม สองก็ได้น้อมนำน้ำใจมาแสดงแก่ผู้ตาย และญาติมิตรทั้งหลายที่อยู่ร่วมณที่นี้ นะครับประการที่สาม ก็ได้ทำบุญเพิ่มความดีให้ชีวิตของแต่ละคน นะครับเพราะการทำบุญเนี่ยมันทำได้ตอนมีชีวิตนะคือตอนเป็น โอ้ตายแล้วก็เรียกว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยที่จะสร้างบุญกุศลแล้วนี่ก็ต้องอาศัยท่านทั้งหลายที่มาในงานนี้ ก็ช่วยกันทำบุญส่งไปให้ผู้ตาย นะครับประการที่สี่ ก็ได้กันช่วยกันรักษาจารีตประเพณี นี่คือสี่ประการด้วยกันทีนี้ก็อธิบายขยายความในข้อแรกที่ว่า เรามางานศพเนี่ยได้พบสัจธรรมเป็นอย่างไร หมายความว่าปกติคนเรานั้น ไม่ค่อยได้นึกถึงความตายกันหรอก ไม่ค่อยได้คิดใช้ชีวิตโดยกิเลสตัณหาเพราะมีหลายๆสิ่งที่มาเร้าใจเรา ให้สนใจก็มากกว่าที่เราก็มัวสารวนอยู่กับการทำหมากินเนี่ย ประเด็นสำคัญที่ทำกันก็คือทำใส่ปากใส่ท้อง ในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยี ด้วย ระบบอินเทอร์เน็ตด้วยระบบการสื่อสารต่างๆมนุษย์ที่อยู่กันเนี่ย มุ่งไปที่หาเงินอย่างเดียว นี่ก็จะเห็นว่า ในสมัยก่อนเนี่ย การที่เรา จะทำมาหากินเนี่ยเราไม่จำเป็นแต่ต้องหามุ่งไปที่เงิน นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราทำนากัน ฉะนั้นเมื่อเรามีข้าวเราไม่จำเป็นที่จะต้องมุ่งไปหาเงิน นะครับปัจจุบันคือเราต้องหาเงินมาซื้อข้าว ฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแต่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ หลายๆท่านก็สารวนอยู่กับการหายศหาตำแหน่งนะครับหน้าที่ตามการงานให้สูงๆขึ้นไป ก็เพื่ออะไรเพื่อมาประดับเกียรตินะครับเรียกได้ว่า ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ย มัวสารวนอยู่กับกินกามเกียรติเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อมางานศพเนี่ยเราได้พบสัจธรรมความจริงของชีวิต อย่างตอนนี้ คุณโยม ซึ่งได้อยู่ในโลงศพสรีระร่างกายนั้นก็คือคุณโยมสมชายสบายแล้วนะครับ ในทิ้งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรที่อยู่ภายนอกกายทิ้งไว้หมด ไม่ได้เอาอะไรไป นะครับ ในที่สุดก็เข้าสำนวนแหล่ของหลวงตาแพรวัดเยื่อไม้ประยูรวงศาวาส ฝั่งธนบุรีที่ประพันธ์ไว้ว่า สุดท้ายแม้เงินที่ลูกหลานก็ใส่ไว้ในปาก สัปเหร่อยังแอบควักไม่ยอมให้เรากลืน นะครับคิดแล้วนะครับมันน่าขมขื่น เหลือผ้าแพรสองผืนพอปกปิดกาย แต่ท่านสาธุชนฟังดีๆนะครับ บางครั้งนะครับ สัปเหร่อมันก็ยังเผลอแอบแก้ไปนะครับเอาผ้าม่วงผ้าแพรไปเรียกขาย ต้องแต่งชุดเดียวกันทั้งวันเกิดจนถึงวันตาย ก็ต้องมาเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน โยมคิดดู มาตัวเปล่ากลับไปตัวเปล่า นะครับเพราะว่าสัปเหร่อเอาผ้าไปหมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไร นะครับ นี่ก็พิจารณาได้ว่าที่บ้ายศบ้าตำแหน่ง ก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไร สุดท้ายนะครับผมเนี่ยครับก็ได้มีพระอาจารย์ได้อาจารย์สอนกฎหมายมาว่า มันมีสองคำนี่ผมขอเพิ่มเติมนิดหน่อย อำนาจกับบารมี อำนาจนะครับสรุปง่ายๆคือล้วนไม่ยั่งยืน นะครับบารมียืนนาน ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ท่านตำรวจ นะครับเป็นผู้กับ ก็ พันตำรวจเอกนี่ก็เป็นผู้กับ แต่พอถึงเวลาปลดเกษียณนี่อำนาจหมดนะครับ แต่พอท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ ของที่ วัดของกระผมเนี่ย ท่านมรณภาพไปตั้งแต่พ.ศ. 2513 นะครับ บารมียังมีอยู่ถึงปัจจุบันนะครับยังมีเงินใส่ เขาเรียกอะไร ที่ใส่ปัจจัยนะครับวันหนึ่ง 4-5 แสนบางวันเป็นล้านนะครับเพราะบารมี พอท่านคลายอำนาจมันก็มีแต่อำนาจมันจะหมดก่อน นะครับบารมีนี่มีมาตลอดแม้สรีระร่างกายจากไป นะครับประการที่สองทีนี้ที่ว่าได้น้อมนำน้ำใจมาแสดงแก่ผู้ตาย โยมติดตาม อาตมาที่เทศมานี่ประเด็นสำคัญก็ขอให้โยมทั้งหลายนะครับ ติดตามฟังไปทุกคำเพราะว่า ในการที่มาแสดงธรรมเนี่ยอาตมาไม่ได้มาแสดงในฐานะของตัวเอง อาศัย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านำธรรมะมาแสดงแทนเพราะฉะนั้น ก็มีความตั้งใจที่แสดงให้อุบาสกอุบาสิกาหรือท่านสาธุชนเจ้าภาพเนี่ยก็ได้ฟังกันนำไปปฏิบัตินะครับประการที่สองก็คือได้น้อมนำน้ำใจมาแสดงแก่ญาติ ของผู้ตายหมายความว่า ในเวลาเช่นนี้เราควรจะ ในเวลาที่เราจัดงานสวดอภิธรรมศพเนี่ยเราควรที่จะแสดงน้ำใจต่อกัน เวลาที่บุคคลเราควรแสดงน้ำใจให้แก่กันนั้นนะครับ มีด้วยกัน4ประการด้วยกันคือหนึ่งยามจนยามเจ็บยามจากยามเจ๊งนะครับมีอยู่4ประการ นี่เป็นเวลาที่เรา ท่านได้แสดงน้ำใจกันมากพิเศษท่านควรที่จะแสดงน้ำใจในงานอย่างนี้แหละเพราะว่าเรามาประชุมพร้อมกันนี่เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือการแสดงน้ำใจซึ่งกันและกัน ยามจนยากปากแห้งโหยหิวไม่มีจะกินจะใช้ท่านสาธุชนพิจารณาดูเวลาเราไม่มีอะไรกิน แล้วมีคนคนหนึ่งเนี่ยนำของกินมาให้ในขณะที่เราไม่มีอะไรเลย นะครับคิดดูเอาเองว่า เราจะดีใจขนาดไหนนี่คือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยามเจ็บไข้เนี่ยมีคนมาดูแล นะครับบางท่านเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่มี นะครับญาติก็ไม่มีแต่เมื่อเจ็บป่วยแล้วเนี่ย ก็มามีใครสักคนนะครับยื่นมือมาดูแลเนี่ยท่านคิดดูว่าอาการที่หนักมันก็เบานะครับอาการที่เศร้าๆนี่มันก็หายไป นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ จะเห็นได้ในงานเนี่ยสวดอภิธรรมศพเนี่ย ทุกคนที่มานี่ก็มาช่วยเหลือกันนี่เป็นการแสดงน้ำใจที่ดีที่สุดนะครับก็เข้าสำนวนที่ว่าไอ้ จากกันตอนเป็นเราได้เห็นน้ำใจกันนะครับจากกันตอนตายผมได้เห็นน้ำตา สุดท้าย ยามเจ๊งหมดตัวอนาถาแม้ใครมาให้เราอุ้มชูนะครับ ก็เหมือนเราเหมือนหนูตกถังข้าวสารนั่นเนี่ย คือไม่ต้องบรรยายเลยว่าเราจะรู้สึกดีใจอย่างไรในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากและมีคนยื่น มือมาเช่นยื่นเงินหรือการช่วยเหลือให้ก็เปรียบเหมือนการหนูตกถังข้าวสาร วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาแสดงความอาลัยในการจากไปของ คุณโยมสมชาย นะครับ คนสมชายสบายแล้วแสดงน้ำใจแด่ญาติมิตรคือผู้ที่มีชีวิตอยู่นะครับ น้ำใจเป็นคุณธรรมที่ทุกโลกทุก ยุคทุกสมัยนะครับต้องการ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำใจนี้สำคัญนะครับ นี่คือประโยชน์ในข้อที่2ในข้อที่3ที่ว่าได้ทำบุญเพื่อเพิ่มความดีให้แก่ชีวิตหมายความว่าความดี ที่ควรกระทำทุกอย่างเรียกว่าบุญ บุญเป็นชื่อของความดี วันนี้ได้เรามาร่วมทำความดีกัน ได้สลัดความเห็นแก่ตัวออกไปช่วยเหลือเจือจานกันสังคมไทยก็เป็นการช่วยเหลือกันมีเมตตากันนี่คือสิ่งที่เราต้องยื่นมือช่วยเหลือกันนะครับในประการที่4ที่ว่าได้ช่วยกันรักษาจารีตประเพณีก็เห็นกันอยู่ว่าจารีตประเพณีในการจัดงานศพงานบวชอะไรก็แล้วแต่โดยณที่นี้เป็นการจัดงานสวดอภิธรรมมันเป็นการทำจารีตสืบสานประเพณีจารีตมานานนี่ก็เห็นในชัดๆนะครับ ก่อนที่ อาตมาจะได้ลาจากท่านทั้งหลายในวันนี้ก็ขอฝากแง่คิดคติธรรมแก่ลูกหลานของคุณโยมสมชายสบายแล้วที่ล่วงลับไปนะบัดนี้นะครับคุณพ่อก็คือ คุณโยมสมชายสบายแล้วนี่ได้จากไปฉะนั้นลูกๆก็ควรที่จะ ทำสร้างบุญกุศลคิดถึงห่วงใยท่าน เราก็ทำบุญให้ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องพยายามสร้างคุณงามความดีนะครับเราช่วยเหลือ อุทิศบุญส่งเสริมให้ท่าน อาตมาเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวิญญาณของท่านเนี่ย จะรับรู้ได้ว่าลูกหลานเนี่ยได้กตัญญู นะครับ ตอนนี้นะครับรูปกายของโยมสมชายเนี่ยก็ไม่อยู่กับเราแล้วเหลือแต่กระแสความรักความห่วงใยจึงขอให้ลูกๆของคุณโยมสมชายสบายแล้วห่วงใยท่านบ่อยๆนะครับระลึกไว้ว่าเมื่อท่านอยู่เราได้อุปถากนะครับเมื่อท่านจากไปเนี่ยเราก็ต้องอุปถัมภ์ก็คืออุปถัมภ์กุศลความดีนั่นเองนะครับ เทศนาปริโยสานีในอวสาน แห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาภาพก็ขอตั้งกัลยาณจิตนะครับ อุทิศส่วนบุญกุศล ที่คณะเจ้าภาพได้บำเพ็ญแล้วนั้น ส่งไปให้ ถึงแก่ดวงจิตวิญญาณ ของคุณโยมสมชายขอจงไปสู่สุคติภพภูมิในสัมปรายภพ นะครับและ ขอ ให้บุญกุศลนั้น ให้ ท่านเจ้าภาพทั้งหลายสาธุชนทั้งหลาย นะครับจงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับ ต้องการประสงค์สิ่งใดอันเป็นสิ่งชอบธรรมก็สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จที่คณะเจ้าภาพปรารถนาทุกประการนะครับขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้พ้นโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะ พระศรีรัตน์เป็นฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรี ทวีผลทุกท่านเทิน การแสดงพระธรรมเทศนา ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอสมมุติยุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ